สวัสดีครับก็กลับมากับผม ohbigz นะฮะก็เพิ่งเสร็จงานโปรเจกต์ใหญ่นะมีเวลากลับมาอัพเพจจับจอยเล่นฟีฟ่าทำ channel นะก็เมื่อวานมีน้อง inbox เข้ามาบอกนะว่าเมื่อวานเป็นวัน re-ranking ครับแล้วก็กับผมเนี่ยในฐานะทำคลิปฟีฟ่าทำ channel เนี่ยจะให้มันจบดาวทองแดงผมก็ละอายใจนะเลยจับจอยเล่นฟีฟ่าไปเมื่อคืน ผมมีเรื่องมาเล่านะฮะจังหวะที่ผมกำลังแบบชนะประมาณ 7 8 หรือ 9 ตาติดเนี่ยแหละฮะกำลังแต้มนี้กำลังไต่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 ขึ้นกำลังฟินเลยนะฮะอยู่ดีๆตอนปรับเทคนิคนะฮะกำลังเลือกชุดอยู่เกมมันก็ค้างฮะค้างไม่พอแล้วแม่งหลุดไปเลยฮะพอหลุดใช่ไหมฮะจากมือผมเนี่ยจับจอยอยู่เนี่ยผมนี่ล่อนมาลงพื้นไปเลยฮะแล้วเป็นยังไงรู้ไหมฮะกระจายเลยครับผมเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ครับผม ปุ่มเล่นท่านะฮะกดท่าพิเศษโยกซ้ายโยกขวาสับขาหลอกเนี่ยฮะมันหลุดออกมาครับผม แล้วใส่เข้าไปอีกไม่ได้เพราะว่าไอตัวล็อกไอเนี้ยมันหลุดออกมาครับผมเลยต้องเล่นต่อทั้งที่แบบไม่มีปุ่มอีปุ่มเฮ่เนี่ยสุดท้ายก็ขึ้นไปได้ประมาณ B ทองนะฮะแล้วก็หัวร้อนยังไงไม่รู้แม่งสุดท้ายจบที่ C ทองครับผมก็วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดของรางวัล Ranking กันนะฮะก็เปิดของฤดูกาลก่อนๆที่ผมเล่นมาด้วยผมยังไม่ได้เปิดก็เดี๋ยวมาดูกันครับผม เดี๋ยวมันต้องกดยังไงก่อนนะฮะอ๋อ นี่นะ C75 ครับผม ก็ได้รางวัลนะฮะเบส50คละปีบวก2ถึงบวก5นะฮะจำนวน1ใบ1ใบเองเหรอวะก็กับเงินอีก4ล้านนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันไม่รอช้านะเข้าไปหน้าจอเลือกการ์ดเลยดีกว่า จริงๆมันมีของฤดูกาลก่อนๆด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกันทั้งหมดเลยนะมันมี top 30กับ top 100ด้วยนะฮะก็ไม่รอช้านะมาเปิด top 100เลยนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะผมก็ไม่ใช่คนโลภมากอะไรนะไม่หวังมาก ขอโรนัลดินโญ่บวก5ก็พอฮะมา ไอ้เหี้ยทีมฮาวเวิร์ด บวก2บวกก็น้อยเป็นตัวกระจอกอีก โอ้ยริคาโดกาก้าคนนี้ถ้าเอาเถอะกาก้าปีไหนมันก็ อ่อนหมดนะฮะในเกมยกเว้น XI มา ค่อยๆเรียงลำดับกันนะฮะ top 50 ก่อน <coughs> ต้องมีอะไรดีๆบ้างแหละ top 50 เลยนะเว้ย มา เหยินบวก5 1 2 3มา โอ้ยอเล็กซิสซานเชสหัวนี่เกรียนมาเลยโอ้ ก็ยังดีนะตัวจริงผมชอบนะซานเชส แต่ในเกมนี้รู้สึกจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ โอ้ย อังเคลดิมาเรีย บวก2เหมือนกันนะฮะ โอเค ก็ยังโอเคฮะ ถึงล้านก็ยังดี ไฮไลท์ครับผม top 30 <coughs> เล่นมาตั้งหลายแมตช์เพื่อตังประมาณล้านนิดๆเองเนี่ยนะ มา ตั้งใจครับผม สมาธิแน่วแน่ โอ้ย zlatan ครับผม บวก2 บวก2นะฮะ 28 ล้าน โอ้ย แสงมันเจิดจรัสจริงๆครับผม
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา คืนส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดน่าจะเป็นหลอดซีนอน <laughs> มันกินเข้าไปในดวงตา
โอ้โห มันต้องอย่างนี้ครับผม มันต้องอย่างนี้ การรางวัล Ranking อ่ะ มันต้องอย่างนี้ นี่คือตัวท็อปของปี 09 เลยนะ zlatan 09 เดี๋ยวมาดูใบต่อไปนะฮะ 0 บวก 5 ถึงเวลาแล้วเว้ย เรารอนายอยู่ มา ฮึบ โอ้ย ใบแรกกับใบที่2มันต่างกันจังวะ มิโคสลาฟโคเซ่นะฮะ เป็นซุปตาของบอลโลกนะ ช่วงญี่ปุ่นเกาหลีนะฮะ ไอตัวนี้โหดมากนะ แต่ปัจจุบันนี้ เรียกได้ว่าค่อนข้างกากเลยนะฮะ ของที่ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ น่าจะได้สักประมาณ 30 ล้าน น่าจะประมาณ 33M นะครับผม จากที่ผมเล่นมาประมาณ 4 ฤดูกาลนะฮะ ก็โอเคนะฮะ ก็ถือว่าไม่แย่มาก ก็รอติดตามกันต่อไปนะ แต่ก่อนอื่นผม ซ่อมจอยก่อนนะ จริงๆสั่งจอยพี่บอยไปแล้ว ก็สัญญานะครับพี่บอย ผมจะรักษาจอยพี่อย่างดีเลยครับผม ก็ติดตามต่อคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ